สวัสดีครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ผมก็มีสิ่งดีๆ จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ ก่อนที่จะปิดปีใหม่ ผมก็ได้เข้าร่วมโครงการกับ มูลนิธิศุภนิมิตนะครับ ซึ่งเขาเป็นมูลนิธิที่ รับอุปการะเด็กนะฮะก็คือช่วยเหลือให้กับน้องๆที่ ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษานะครับ ก็ โครงการนี้สามารถเข้าร่วมได้โดยที่บริจาคเงินเดือนละ700 บาทนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมเข้าร่วมเนี่ยมันพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ มันเป็นโครงการ The Chosen นะครับ Chosen ที่แปลว่าเลือก ก็คือเขาจะเอารูปของผู้อุปการะเนี่ยไปให้น้องๆที่ ขาดแคลนเนี่ยเลือกว่าอยากให้คนไหนเป็นผู้อุปการะนะครับ แล้วก็ผมก็ได้รับ จดหมายตอบรับมาแล้วนะครับ ว่าน้องคนไหนที่เลือกผมนะฮะเป็นผู้อุปการะนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ <coughs> จดหมายก็เอกสารก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ อุ้ย แกะลำบากนี่นะครับ อันนี้เป็นโบชัวนะครับ อุปการะนะครับ <coughs> ซึ่งเอกสารที่ได้มาเนี่ยก็จะมีจดหมายจากน้องๆนะครับ ที่เขาจะแนะนำตัวนะครับว่าน้องเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับ ผมขอ <coughs> เบอร์หน้าน้องนะครับ น้องชื่อเดี๋ยวนะครับ น้องชื่ออะไรเอ่ย น้องชื่อ น้องวันใหม่นะครับ ผมขอเซ็นเซอร์หน้าน้องนะครับ นี่ น้องวันใหม่นะครับ ก็น้องเลือกรูปของผมนะฮะ แล้วน้องก็ส่งจดหมายมาแนะนำตัวนะครับ ก็ <coughs> ในนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าครอบครัวของน้องวันใหม่เนี่ยคือมีรายได้น้อยนะครับ ไม่สามารถสนับสนุนเด็กให้มีโอกาสด้านการศึกษาได้อย่างเต็มที่ แต่ด้วยความช่วยเหลือของท่าน ทางมูลนิธิศุภนิมิตเนี่ยเด็กจึงมีโอกาสได้รับการศึกษา แล้วก็พัฒนาทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจเพื่อจะเติบโตขึ้นมาได้ จนสามารถช่วยเหลือตนเองและครอบครัวต่อไปในอนาคตนะครับ ตอนนี้น้องก็ศึกษาอยู่ชั้นประถม ศึกษาปีที่ 3 แล้วนะครับ อยู่ทางภาคใต้จังหวัดสงขลานะครับ น้องก็นี่เขียนจดหมายมาบอกนะครับ แนะนำตัว เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ก็น้องบอกว่า สวัสดีค่ะ ผู้อุปการะที่เคารพ หนูชื่อ เด็กหญิง ชื่อเราไม่บอกนะครับ ชื่อเล่นน้องวันใหม่ค่ะ หนูชอบเรียนคอมพิวเตอร์ เพราะมันสนุกค่ะ โตขึ้นหนูอยากเป็นคุณหมอค่ะ หนูชอบกินไข่เจียวค่ะ หนูชอบสีฟ้าค่ะ อยู่บ้านช่วยดูแลน้อง ช่วยแม่ล้างจานค่ะ หนูชอบกินแตงโมค่ะ สุดท้ายนี้หนูขอให้ผู้อุปการะมีความสุข และมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูงเด็กหญิงวันใหม่นะครับ น้องก็เขียนมาน่ารักมากนะครับ แล้วก็จะมีใบนี้ <coughs> ที่น้องจะบอกว่าทำไมน้องถึงเลือกผมเป็นผู้อุปการะนะครับ น้องก็จะบอกว่า สวัสดีค่ะ คุณเรียกคุณออฟแล้วกันนะครับ สวัสดีค่ะคุณออฟนะครับ สาเหตุที่หนูเลือกพี่เพราะว่าพี่หล่อเท่ยิ้มสวย แววตาพี่ดูใจดีนะครับ แล้วก็น้องก็วาดรูป <coughs> เป็นบ้านนี่เป็นภูเขา มีอะไรพระอาทิตย์มาด้วยนะครับ แล้วก็โตขึ้นน้องอยากเป็นคุณหมอนะครับ แล้วก็สิ่งที่น้องชอบทำก็คือวาดรูปนะครับ <coughs> แล้วสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมต้องเขียนจดหมายอันนี้กลับไปหาน้องวันใหม่นะครับ ก็จะบอกว่าอยากให้เขารู้จักผมมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะช่วยเหลือน้องต่อไปนะครับ ให้น้องมีวันดีๆนะครับ ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ อยากจะอุปการะน้องๆนะครับ เดือนละ700 บาทอันนี้ก็แล้วแต่ท่านที่สะดวกนะครับ คือ700 บาทมันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับ แต่ก็อาจจะทำให้น้องคนหนึ่งนะครับ เด็กๆคนหนึ่งได้มีโอกาสดีๆ ได้เรียนหนังสือ แล้วก็ได้เติบโตต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ วันนี้ขอบคุณมากไปแล้ว บ๊ายบาย